สวัสดีครับพี่น้อง
ไปถ่าย
แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ
หามือกดไปถ่ายนูด
ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม
ถ่ายนูดหยัง
ถ่ายนูด บอกหนวดไปถ่ายนูด
วันนี้
ในของว่าไหนนะ
วันนี้เหมาลูกชิ้นนะครับ
น้ำเพิ่นกระถาเหมาอยู่เด้อ
500 เหมาเป็นมื้อเป็นมื้อ ถูกตายพอดีแล้ว
มีคนเอาไปแล้วนะคะ เป็นบางส่วน
ใครเอาไป
ยายนุ้ย
ยังไม่ได้อนุมัติเลย
ยายนุ้ยค่ะ
จ่ายเองนะจ๊ะ
ยายนุ้ยเลยค่ะ
ยังไม่ตัดริบบิ้นเลยจ้ะ
ขอบคุณคนสวยตลกมากขอบคุณ
มา กินก่อนได้จ่ายเองนะจ๊ะ
ไม่ได้กินจ้า แค่เอาไปวางไว้ซื่อๆ
ไม่มีสิทธิ์จ้า
มาทอนจ้ะ
<laughs> โอ้ย
รอแล้วเหรอ
ป๊าด
สวัสดีค่ะ
นี่คือน้ำตำใส่
แกงสายบัว
อันนี้ใช่ไหม
แม่นจ้ะ สายบัวเต็มหม้ออยู่ค่ะ
โอ้ อันนี้คือ อันนี้ต้มเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาแกงนะครับผม
แกงสายบัวนำกันเด้อจ้า
โอ้ย อิ่ม
อิ่ม
มีแฮงท้องเหรอ แสบท้องดีคัก
สบายว่าลูกชิ้นมันบอกหนักเพราะว่าเราต้องไปจบ ป.6 ข่อยเรียนห้องสูง ชั้น 4 เด้อ โรงเรียนข่อยนะ น้องอีนางซิตี้ค่ะ ตำบลช้างมิ่ง แวะไปเบิ่งได้เลย
มันจะมีน้ำ มีน้ำด้วยนะจ๊ะ มีน้ำนู่นนี่นั่น นั่นนี่นู่น
โรงเรียนห่างอย่างที่บ่ ฮะเด็กได้ยินเสียงผัวคนมาแล้ว
ไป
เสียงผัวคนมาแล้ว
เออ
ไหน คันไหน
มาอยู่หมอลาเกียร์มาอยู่
รถไผ ของพ่อทอดไว้ยัง
นี่ไง เข้าไปแล้วค่ะ
กี่ถุงได้ทั้งหมด ได้ทั้งหมดกี่ถุง
ยังไม่ได้นับถุง แต่เขาเอาไปแล้ว
บอก บอก
นี่เอาไปแล้ว พี่กุ้งเอาไป
ได้กี่ไม้ 50 บ่
ไม้ละ 5 บาท อุ๊ย ไม้ละ 10 คนกับไม้ละ 10 ด้วย
อ๋อ เออ เออ จัดไป จัดไป
ได้ 500 ไม้นะคะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้เด็กมาเอา
อุ้ยบีด 820,000 แล้ว น่ารักจังเลยพี่กุ้ง พี่กุ้งก็มีกวนนะ แต่เช้าเลยค่ะ นี่ไง พี่กุ้งมีกั๊ก มีกิ๊ก พี่กุ้งมี
เรียกเด็กมาเอาเลยไหมคะ
พี่กุ้งมี
เขาตื่นหรือยังล่ะ เธอทอดหมดหรือยังล่ะ
ขอบคุณนะคะ
ทอดหมดหรือยัง หมดแล้วก็เรียกมาเอาเลย ใครมาก่อน
ยังไม่หมดนะคะ ใครมาก่อนได้ก่อน มาทีหลังก็คือเรา
ใช่
พี่ต่ายเรา เฮ้า ตื่นก่อนก็แล้ว ลุกก่อนเอาเลย
แจ๋ว มาก่อนกินก่อนจ้า อีแสงเอาไว้ให้อีแสงเนี่ย
เอาเดี๋ยวมาเปลี่ยนกัน มาเปลี่ยนกัน
เดี๋ยวไปดูเด็กก่อน
ฉันบ่ทันตัดริบบิ้น เธอคือได้ก่อนน่ะนุ้ย เธอคือโพดคือโพดแท้
โทษฉันบ่ได้เด้อ
ไผ โทษ ต้องโทษไผ
นางแป๋วกับนางกุ้งว่ะ อันได้ลูกชิ้นไป ไปเอาแม่
นางแป๋วบ่
กานต์ชัยเหมา ข้อยก็ลุกพรวดพราดโลดมาโทษข่อย
เป็นหยัง เออ มาก่อนกินก่อนจ้า 500 หมดแล้วหมดเลยจ้า ฮะ โอ้ มาเอาแม่ ตายเตยเตยมาเอา คนละถุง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  น้ำจิ้มไข่บ่ได้เฮ็ดเองเนาะ
คั่วแต่งาเพิ่ม คั่วงาใส่เพิ่มมันหอม
ลูกชิ้นอุบล สาวโสดจากอุบลนะครับ
แม่นค่ะ
เธอปลุกละติ เธอปลุกละติ ปลุกละติ ปลุกเด็กน้อยละ
ปลุกแล้ว
สิได้จักคน
มาค่ะ ผู้ใดตื่นแล้วมาเอา
เอาแล้วก็หมดแล้วจ้า
มินโฮมาเอา
แป๊ว เอาไว้ให้แสงแน่
โอเคค่ะ เอาใส่จิ้มให้หน่อย มาเอา มาเอาค่ะ
มาแอดมา หมกแล้วหมกเลยจ้า ผู้ใดตื่นก่อนน่ะมีสิทธิ์ ตื่นก่อนก็มีสิทธิ์กินก่อน เอาอันนี้เอาไว้ให้ไผนี่
หันไปหาผู้ใด
กานต์ชัยเหมา 500 พี่น้อง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า เอาไปเลยจ้า
ตื่นแล้วเอิ้นกันมาเด้อ
มาเลี้ยงลูกเต้าซอยข่อยแหน่พี่น้อง สวัสดีสู่ผู้สู่คนครับ เอาไว้ให้ไอ้แสงเนี่ย เอาไว้ให้มันสองถุง มันขยันนะไอ้แสง ฮะ ใส่ผักมันเนี่ย เอาไว้แสง
อุ้ย ขอบคุณค่ะ ของแสงกับของหนูบ่
บ่เหรอเนาะ
ของแสงผู้เดียวจ้ะ
เออ เจ้าก็ไปเอาตัวเนาะ หมดแล้ว สิหมดแล้ว
หนู ของแม่เด้อ
เวียดเอามาให้เราเด้อแล้ววะ
เอาให้เด็กน้อยกินโลดพ่อ พ่อให้เด็กน้อยกินโลด พ่อการ
โอ้ มันเหลืออยู่ คุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ โอ้ย ฮ้อน โอ้
ฮ้อนอีหลีล่ะ สิได้ไปหาซื้อพัดลมจักสามตัวอยู่นี่
อ้าว พัดลมอยู่ห้องบ่ได้ใช้ แต่ว่าบ่ทันได้แกะกล่องอยู่ ไปซื้ออันเขาแถมไหม นี่ไหม
อย่าลืมเด้อ มื้อใดมื้อใดสิขึ้นห้อง
เนี่ย ไปซื้อนี่
โอ้
เขาแถมพัดลมมาสองตัว
มื้อใดสิขึ้นห้องอย่าลืมบอกเด้อ สิออกไปค้นเอาดอก
จักสิไปค้นเอาหยัง
โทรทัศน์
โทรทัศน์อันใส่นิ้วก้อยมาก็ได้
<laughs> อีพ่อจะออกมาส่งติ <laughs> ขอบพระคุณค่ะ
พี่น้องครับ บรรยากาศนะครับผม อีแสงคือตื่นสวยถึงมื้อนี้ มันนอนมันมาตี 4
มันมาตี
เนาะ
4
โอ้ ปกติมันตื่นแล้วเด้
ลูก
อีลูก
อัปปี
อัปปีซี่กบาล
หนีเที่ยว กลับมาจากตลาดตี 4 ย่างทะเลทะเล
มาผู้เดียวน่ะ
มาเนาะ มื้อคืนเนาะ มาผู้เดียว
ช่างเขาบอกขามันตายเนาะ
ก็เลยว่า เอา มึงมาแต่ไสหนู ซั่นดอก มาแต่หมู่เก้าแม่ ว่าซั่น
มันย่างมาติ ให้เขามาส่งมัน
เขามาส่งมันฮอดอันหน้าบ้าน อิหยังแหละ
วันนี้แกงสายบัวนะครับ
เขามาส่งฮอดหน้าบ้าน มันก็เลยย่างเข้ามา
เอา ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องชัยลำเพลิน Official นะครับผม ขอบคุณมากมายนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ พี่น้องครับ